สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะ หมอน้องจะมาทำนายดวงความรัก ความสัมพันธ์ให้แก่ชาว ราศีธาตุน้ำนะคะ ก็คือชาวมีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ครึ่งเดือนแรกกรกฎาคม 2568 นะคะ แบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคนที่มีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ แต่ว่ามีไพ่แค่2กองวันนี้นะ <laughs> วันนี้พอดีอยู่นอกสถานที่ นะคะ แล้วก็ ดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบผูกดวงนะคะ หรือแบบลัคนาราศีนั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของดวงดาวเนี่ยหมอน้องจะดูให้คร่าวๆนะ ก็อาจจะยังไม่ค่อยก็มีดวงดาวเปลี่ยนแปลงหลายๆดวงอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ชาวลัคนาราศีมีน นะ ดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณในตอนนี้น่าจะอยู่ในภพ เดี๋ยวนะ ปุตตะนะคะ ปุตตะนะ ก็จะอยู่ใน ลัคนาราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือน ประจำตัวของลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวจันทร์ ก็ทำให้ดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ก็เขาเรียกว่าเป็น คู่ธาตุอะธาตุที่มัน เข้ากันได้ดีนะคะแล้วเดี๋ยว มันจะมีดาวอาทิตย์ย้ายมาด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายนะ ก็ส่งผลให้เรื่องคู่ครองของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหากับเรื่องของคู่อ่ะ ก็มีการประนีประนอมกันพอไปได้นะ แต่ว่าทีนี้ชาวลัคนาราศีมีนตอนนี้มันมี ดาวเสาร์มาทับลัคนาน่ะสินะ กว่าที่มันจะออกก็ 23 สิงหาคมนี้แต่ดาวเสาร์มาจากเรือนลาภะนะคะ มาทับลัคนาก็เท่ากับว่าคุณก็มีโชคมีลาภอะไรประมาณนี้แต่ก็ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของความรักที่จะมีการแตกหักได้เหมือนกันนะคะ เนาะ เพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ละคู่มัน มีความแตกต่างกัน เช่นบางคนเป็น แฟนกันอยู่แล้วมันก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเปราะบางได้นะคะ ก็ต้องให้ระมัดระวังเอาไว้นะ ส่วนคนโสดก็อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับการมีคู่สักเท่าไหร่นะคะเนาะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบบ้าง แต่ว่าตอนนี้อาจจะผ่านๆไปอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ ชาว มีนกรกฎมาถึงชาวกรกฎ ตอนนี้ชาวกรกฎก็มีดาวพุธมาทับลัคนาอยู่นะคะ ส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณจริงๆในตอนนี้ไปอยู่ในภพสุภะนะ ก็อาจจะส่งผลดีให้ในเรื่องของคู่ครองนะคะ เนาะจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลับเข้ามาในภพมรณะอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันก็จะย้ายอีกทีนู่นต้นปีหน้าอะไรแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาเนี้ยชาวราศีกรกฎก็พอที่จะไว้วางใจในเรื่องของคู่ครองอะไรแบบนี้ได้บ้างนะคะเนาะ ส่วน มีนกรกฎแล้วก็ชาวพิจิก ดาวพฤหัสออกจากเรือนคู่ของคุณไปนานแล้วตั้งแต่พฤษภาคม มีนกรกฎแล้วก็ พิจิก ดาวเจ้าเรือนคู่ก็คือดาวศุกร์ตอนนี้ดาวศุกร์ อยู่ในเรือนคู่เล็งดวงชะตาของคุณเป็นเกษตราธิบดีนะคะโอ้ชาวพิจิกมีโอกาสดีในเรื่องของความรักนะคะรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจมีโอกาสได้ไปเที่ยวกับคู่ครองหรือใครหมายปองใครเอาไว้ก็มีโอกาสจะ กุ๊กกิ๊กอะไรกันมากกว่าปกตินะคะคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ดีนะคะเนาะ ถึงแม้ว่าพฤหัสมันจะไปเป็นมรณะคุณก็ตามแต่ว่าดาวศุกร์มันเข้าเรือนคู่แล้วก็เข้าเรือนตัวเองก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยทำให้ชาวพิจิกเนี่ย happy มากกว่าราศีธาตุน้ำ <laughs> หลายๆท่านนะโอเคประมาณนี้นะคะทีนี้เรามาดูไพ่กันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา มีนกรกฎแล้วก็พิจิก ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก่อนเลยนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนวันนี้ฉากอาจจะไม่สวยนะ <laughs> อันนี้หมอน้องอยู่ที่บ้าน ที่คอนโดแฟน ก็พอใช้ได้นั่นแหละ คิงถือไม้เท้า คิงถือถ้วย <coughs> ความสัมพันธ์นะคะ คุณก็น่าจะเหมือนคบหากับคนที่ดูมีเสน่ห์นะ ดูมีเสน่ห์มีไฟเขาดูมี passion ให้กับคุณนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปๆมาๆนั่นแหละกำลังจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนาะ มีโอกาสที่จะเป็นคู่ Twin Flame อะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็น ชาวต่างชาติได้หรือบางคนชอบกับคนอายุมากๆอะไรแบบนี้ก็ได้มีหน้าที่การงานดีมีตำแหน่งสูงๆอะไรแบบนี้หรือบางคนแบบไปปิ๊งอะไรกับหัวหน้าอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> Emperor เนี่ยนะคะ หรือไปเจอกับคนที่เป็นพ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อายุเยอะๆหน่อยอะไรก็ได้ นะ ความสัมพันธ์เหมือน อยู่ในเขาเรียกว่าเขามีการควบคุมความสัมพันธ์มากจนเกินไปจนในบางครั้งก็อาจจะมีการอึดอัดนะคะคุณอาจจะต้องการอะไรที่มันชัดเจนก็ได้เหมือนต้องการให้เขาตัดสินใจ นะแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะลังเลก่อนหน้านี้แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเลือกคุณได้เหมือนกันนะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะอ่ะไพ่สามไม้เท้า ความสัมพันธ์นี้เหมือนมีการรอคอยอยู่หรือบางคนคบหาอยู่กับคนที่อยู่ทางไกลอะไรแบบนี้ก็ได้นะ อ่าฮะ แล้วก็ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของความเปราะบางอ่อนไหวนะคะ อาจจะมีการห่างเหินกันไป ชั่วคราวก็ได้นะคะคิงถือดาบ เขาคนนี้อาจจะค่อนข้างที่จะดูจริงจังแล้วก็ดู เครียดซีเรียสอะไรกับการที่จะต้องตัดสินใจในครั้งนี้อยู่เหมือนกัน นะแต่ว่า มันมีการยกย้ายอะไรไปหรือเปล่านะคะบางคนเนี่ยถ้าเกิดเขาเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้หรือเป็นคนที่เป็นคน ต่างจังหวัดจากคุณน่ะมีโอกาสที่เขาจะต้อง move หรือมีการย้ายที่อยู่อาศัยหรือว่าย้ายที่ทำงานอะไรแบบนี้ไปได้ทำให้คุณแบบเหมือนมีการไกลจากเขานะคะ ก็อาจจะมีความวิตกกังวลอะไรแบบนี้ บ้าง ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปเครียดมันนะเดี๋ยวหมอน็อตจะดูเพิ่มให้ ไม่ได้อ่านพลังงานไพ่นะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามีลัคนาราศีเมษเด่นเอาที่เด่นแล้วกันแล้วก็ ลัคนาราศีธนู <coughs> ทีนี้ เราไปดูความคิดและความรู้สึกของเขาคนนี้กันนะ ความคิดและความรู้สึกของเขาคนนี้ไพ่8ดาบ เขาดูอึดอัดใจจังเลยนะคะไพ่9ถ้วย อึดอัดใจเพราะว่าตัวของเขาเองอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบอยากหยุดอยู่ที่เราคือเขาจริงๆก็เหมือนชอบคุณหรือรักคุณ นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองเนี่ยอาจจะ มีในสถานการณ์แบบรักซ้อนอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยหรือเปล่าเขาค่อนข้างที่จะดูเจ้าชู้แล้วก็มันก็เลยทำให้เขาอึดอัดใจอะนะกับการที่คุณอาจจะมีสร้างเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้กับเขาหรือให้เขามีการตัดสินใจนะคะไพ่ Chariot เขาพร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่สี่ถ้วยแต่ณจุดนี้หมอน้องมองว่าเขา เหมือนเขาน่าจะเข้าถ้ำไปอ่ะหรือเขาต้องการที่จะแบบ เขายังไม่ถึงขั้นแบบเปิดใจให้คุณ 100% นะคะเพราะว่ามันมีพลังงานของความกลัวอะไรแบบนี้อยู่นะไพ่8ดาบขึ้นมานะคะแต่ก็ยังอยากปฏิสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละนะคะเพราะตัวคุณเองก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาที่คุณไม่เครียดนะแล้วก็ ไพ่ Lover จริงๆเขาก็รักคุณนะ อาจจะมีการเดินทางไปไกลจากกันก็ได้ไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะหรือเขามีความที่แตกต่างเขารู้สึกว่าคุณกับเขามันมีความแตกต่างกันแต่ว่าก็พอที่จะปรับตัวแล้วก็ไปต่อได้นะ แต่ตัวของเขาเองก็ยังอยากที่จะหมายถึงว่าเช็คเรตติ้งอะไรแบบนี้อยู่นะคะไพ่9ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่อาจจะดูเหมือนรักตัวเองอะไรอย่างนี้อยู่นะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอดีตอะไรบางอย่างที่ เขาหวาดกลัวในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ทำให้เขาอาจจะยังไม่กล้าถึงขั้นเปิดใจให้กับคุณ 100% นะคะเห็นไหมเพราะว่าไพ่นี้มันเป็นไพ่แบบดอกกุหลาบที่มันอยู่ในโถแก้วอะเนาะเขารักคุณนะหมายความว่าเขาก็ชอบคุณหรือรักคุณนั่นแหละนะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ก็อยากจะเปิดใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอยากจะเปิดใจอยู่เหมือนกันเพราะเป็นไพ่ของการแบบว่าให้โอกาสหรือการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมานะคะคิงถือเหรียญแต่ก็คนคนนี้ก็เป็นคนที่รักคนยากอยู่เหมือนกันนั่นแหละเป็นคนที่ขี้เหนียวในเรื่องของความสัมพันธ์ <laughs> คิงถือเหรียญเนี่ยนะ อาจจะมีตังค์เยอะไม่ขี้เหนียวสปอร์ตก็จริงแต่ว่าในเรื่องของความรักเขาค่อนข้างที่จะดูรอบคอบนะคะไพ่6เหรียญเขาเหมือนมีการแบบ อยากช่วยเหลือดูแลคุณ support คุณหรืออาจจะอยากให้คุณดูแล support ก็ได้นะไพ่ Judgment คนคนนี้เหมือนคิดได้อะไรได้แล้วก็หลังจากที่เขามีการห่างคุณไปอ่ะ เขาอาจจะอยากกลับมาหาคุณก็ได้นะคะหรือไม่คนคนนี้อาจจะเป็นความรักครั้งเก่า เดี๋ยวนะไพ่ร่วงของคุณกลับมาก็ได้นะคะเหมือนมันเมื่อกี้มันไพ่2เหรียญเขาก็วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ ความรู้สึกของเขายังไงอีกไพ่ Tower แล้วก็ไพ่5ไม้เท้า มันกำลังจะเหมือนเขากำลังจะเปิดโอกาสให้กับคุณแต่ว่ามันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มาแบบ หยุด stop ความคิดนั้นนะคะมันเหมือนกับเขาก็แบบมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจหรือมีเรื่องที่ไม่พอใจกับคุณนะคะซึ่งหมอน้องมองว่าตัวของเขาเองก็เลยเหมือนกับว่า พยายามที่จะห่างออกมาเพื่อที่จะรักษาสถานการณ์ให้มันดีขึ้นอะไรขึ้นนะไพ่8ถ้วยคือเขาก็ไม่ได้อยากที่จะห่างคุณแต่ว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของความจำเป็นก็ได้เนาะ นะคะแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะเพราะจริงๆแล้วหมอน้องมองว่าเขาก็รักคุณหรือชอบคุณนั่นเองนะคะ โอเค นี่เป็นความคิดและความรู้สึกของเขานะ8ถ้วยเป็นไพ่เหมือนเขาทิ้งถ้วยเอาไว้ให้คุณ8ถ้วยถ้วยเป็นสัญลักษณ์ของความรักแต่ว่าตัวของเขาก็เดินออกไปอะไรประมาณนี้นะมีการถอยห่างไปแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นจบก็ได้นะคะ ราศีเด่นๆก็เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ ราศีเด่นๆก็คือลัคนาราศีเมถุนนะ แล้วก็ราศีกรกฎเด่น ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ครึ่งเดือนแรกเนี่ยแหละนะคะในบางท่านอาจจะ ผ่านอะไรมาแล้ว <coughs> หลายๆเรื่อง ครึ่งเดือนแรกจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ 9ไม้เท้าเนาะ เขาก่อสร้างอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยนะ 9ไม้เท้า Magician ไพ่9ดาบ แล้วก็ไพ่4ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The Star ไพ่8ไม้เท้ามีการส่องกัน แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณได้นะคะ ในช่วงที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็เหมือนกับว่า ก็เหมือนดูเครียดอะแต่ว่าสิ่งที่แสดงออกมาทางโลกออนไลน์โซเชียลอะไรแบบนี้อาจจะเหมือนกับว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่จริงๆมันเป็นการไปเยียวยาความรู้สึกของตัวเองอยู่นั่นแหละนะ มีการติดต่อสื่อสารอะไรมาหากันได้ในช่วงนี้นะคะ7ไม้เท้าแต่ว่าอาจจะยัง ต้องมีการให้อภัยกันเอาไว้อะนะ ถ้าเป็นในเรื่อง ต้องเหมือนให้สเปซกันหรือให้พื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะในช่วงเวลานี้เพราะว่าหมอน้องมองว่าตัวเขาหรือตัวเราอาจจะยังไม่ได้ต้องการที่จะแบบ สู่โลกกว้างอะ <laughs> เข้าใจที่หมอน้องพูดไหมหมายถึงว่าจะต้องการพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าหาเขามากจนเกินไปอะเขาก็อาจจะมีการเหมือนบล็อกหรือปฏิเสธเราได้คำว่าบล็อกนี่ไม่ได้บล็อกโซเชียลแต่อาจจะเป็นการเหมือนแบบว่าดูเช่นเราทักไปก็อาจจะไม่ค่อยพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่มันมีการให้อภัยกันอยู่หรอกนะความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีการได้พูดคุยสื่อสารพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปแต่ตัวของเขาเองอาจจะดูเหมือนมีกำแพงหรืออะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูคิดมากแล้วก็แสวงหาแบบความสุขส่วนตัวอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะคะ เนาะ คุณเขาก็จะดูนิ่งๆอ่ะในช่วงนี้นะคะก็จะคุยกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะโอเคมีพลังงานราศีพฤษภเด่นนะคะ ราศีกุมเด่น โอเคสำหรับ คนที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวก็หมอน้องให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นที่หน้าปกของคลิปนี้นะไพ่ The Fool คนที่มีคู่แล้ว The Fool ไพ่8ไม้เท้า The Fool มีการท่องเที่ยวอะไรร่วมกันหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้คนที่มีคู่ได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวกัน นะหรือไม่ก็ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะดูผ่อนคลายไม่ได้มา คาดหวังอะไรกับคู่ของกันและกันมากอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ Judgment ไพ่6ถ้วยหรือบางท่านถ้ามีการห่างกันไปกำลังคิดหาทางที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือบางคนมีการกลับเข้ามาแล้วอะไรแล้วนะ หลังจากที่อาจจะ หลังจากที่อาจจะมีการแบบว่าห่างเหินอะไรกันไปนะคะ สำหรับใครที่เป็นครอบครัวแล้วก็ มีการที่ครอบครัวกลับมา รื่นเริงบันเทิงใจอะไรกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการแบบรียูเนียนไพ่พระในบางท่าน อบอุ่นนะถึงแม้ว่าในใจอาจจะมีเรื่องอะไรที่ เหมือนคาดหวังอยู่มากก็ตาม ไพ่10ดาบอะน้องมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็มีอะไรกระทบกระทั่งกันมาโดยตลอดนั่นแหละนะคะทำให้เกิดความไม่สบายใจในบางท่านมันมีมือที่3เข้ามามือที่3นี่อาจจะไม่ได้หมายถึง ในเรื่องชู้สาวก็ได้จะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์อันนี้เอาไว้ให้ได้นะคะ เห็นมาไพ่พระเนี่ยเนาะ หรือในบางท่านมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่ เข้ามาทำให้สับสนว่า จะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าก็ยังจะต้องรอคอย ไปอีกนะ หรือบางคนเนี่ยตัดสินใจที่จะมีการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วล่ะแต่งงานอะไรแล้วแต่ว่ามันมาเกิดปัญหาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือในเรื่องของพิธีกรรมอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่ความสัมพันธ์ก็ยังไปต่อเนาะถึงแม้ว่าเนี่ยไพ่ครอบครัวแล้วก็10ดาบมันคือไพ่เจ็บแต่จบอะบางคนน่ะ ก็เหมือนพยายามที่จะรักษาสถานะทางครอบครัวเอาไว้ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเหมือนมีการจบอะมันมีแบบเหมือนมันมีความ ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอะมันสะสมอะสะสมความเจ็บปวดสะสมความ อะไรที่มัน อ่อนท้อแท้อะไรแบบเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเพื่อที่จะเหมือนรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรเอาไว้แล้วก็เห็นกับครอบครัวก็อาจจะต้องไปต่อนะคะแล้วก็มันมีความผูกพันในความสัมพันธ์ด้วยแหละนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะลัคนาราศีพฤษภเด่น โอเคประมาณนี้จะอ่านเฉพาะราศีที่เด่นๆนะ ทีนี้ ความคิดและความรู้สึกของคู่ของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างความคิดและความรู้สึกของคู่ของคุณในตอนนี้นะคะ ไพ่5ไม้เท้า8ดาบ เดี๋ยวหมอน้องจะไปปิดหน้าต่างสักครู่นะ หมอน้องขออภัยเพราะว่ามันจะมีเสียงแบบ ทำงานก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้นะคะความคิดและความรู้สึกเหรอ เขาหลีกเลี่ยงที่จะทะเลาะกับคุณนะคะรู้สึกหวาดกลัวรู้สึกแบบว่าไม่อยากให้ ความรู้สึกแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วอะเขาเหมือนคิดถึงคุณนะคะแล้วก็อาจจะมีการส่องคุณด้วยนะค่อนข้างที่จะดูมีความ ทุกข์ใจอะนะคะไพ่ The Moon อะอาจจะคิดถึงคุณหรือทุกข์ใจหรือว่าคิดถึงเหตุการณ์ที่มีปากเสียงอะไรกันก็ได้ไพ่1ดาบ ค่อนข้างที่จะดูเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หนึ่งดาบแล้วก็ไพ่ มีความรู้สึกอยากจะตัดหรือว่าอยากตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังลังเลนะ เนื่องจากว่าตัวเขาก็เหมือนมีความรักให้กับคุณนะคะ มีความใจอ่อนอะไรแบบนี้อยู่สองเหรียญเป็นไพ่ของการเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ เหมือนคิดซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องนี้ แล้วก็อาจจะมีการ รอคอยคุณก็ได้นะคะไพ่ Strength เขารู้สึกมีความอึดอัดไพ่ Strength ใบนี้อ่ะหมายถึงว่าเขารู้สึกมีความอึดอัดใจนะอยากที่จะระบายอะไรออกมา หรือไม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาโดนกดดันอะไรบางอย่างจากคุณก็ได้นะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นความห่วงใยหรือความหวังดีอะไร แต่ความรู้สึกของเขามันแบบไม่ค่อยโอเคนะ แล้วก็ไพ่โอ้ยมันมีไพ่พลังงานลบมากความรู้สึกเขา5เหรียญกับไพ่9ดาบเขาค่อนข้างคิดมากแล้วรู้สึกท้อแท้กับความสัมพันธ์ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วสำหรับเขานะ แต่ว่า10เหรียญแต่ว่าคุณกับเขามันก็เหมือนกับว่า รวมสร้างอะไรกันมาเยอะแยะเนาะ แล้วก็คิงไม้เท้าเขาก็ยัง มีไฟกับความสัมพันธ์นี้อยู่อะนะ ฮะมันก็ รู้สึกท้อแท้แต่มันก็ไม่รู้ถึงขั้นแบบ หงอยเหงาเลยซะทีเดียว นะคะ แล้วก็ไพ่5ดาบแต่ว่าหมอน้องบอกว่าเขามีความขัดแย้งกับคุณสูงนะเนี่ยหรืออยากเอาชนะอะไรคุณบางอย่างนะคะ <laughs> เห็นมาควีนดาบเนี่ย ดูจองหองดูอะไรยังไงก็ไม่รู้ไพ่ Devil ก็แต่ว่าไพ่ Devil ขึ้นมาในที่นี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะเพราะมันจะอาจจะนูด แล้วก็ไพ่ Devil ขึ้นมาเขายังมีความผูกพันกับคุณน่ะมันตัดไม่ขาดหรอกนะคะ คุณกับเขาเนี่ยผูกพันมาช้านานเขาอาจจะมีการเหมือนอยากจะถอยออกไปก้าวหนึ่งนะเพื่อที่จะให้สถานการณ์มันดีขึ้นอะไรขึ้นแล้วก็เขาคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็คงจะดีขึ้นเองแหละแต่ในตอนนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่อ่ะเนี่ยเห็นมาต่างคนต่างอีโก้เข้าหากันแล้วเขาก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดมันยังเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เขาขอถอยห่างคุณไปก่อนดีกว่า นะคะ เขาค่อนข้างเครียดแล้วก็คิดมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าไม่มีใครเข้าใจเขาซะเลยแล้วก็รวมไปถึงตัวของคุณเองด้วยเนาะเหมือนคุณมีปัญหาอะไรกันเพราะมันขึ้น5ไม้เท้าอันแรกเลยนะแล้วก็มี5ดาบด้วยนะคะแต่ตัวเขาเองก็ยังเหมือนยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆคุณยังไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าอาจจะเหมือน ปิดกั้นอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นักในช่วงเวลานี้ก็ได้นะอันนี้เป็นความรู้สึกของเขานะคะมีราศีมังกรเด่น ราศีสิงห์เด่นนะคะโอเค อ่านเฉพาะที่เด่นๆนะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาครึ่งเดือนแรกกรกฎาคม 2568 ไพ่อัศวินถ้วย ไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่เก้าถ้วย ช่วงเวลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับประมาณว่า กล่าวโทษอะไรกันหรือเปล่านะคะอัศวินถือดาบ ไพ่หนึ่งถือถ้วย ถ้าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของความขัดใจอะไรขัดแย้งอะไรกันเนาะ ในตอนนี้เหมือนกับ ต่างคนอยากที่จะรักตัวเองแล้วอะไรแล้วอะเติมเต็มให้ตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็ดูคลุมเครือค่อนข้างที่จะเปราะบางและ มีเส้นบางๆระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่สามดาบรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับคำพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ยังติดต่อสื่อสารอะไรกันอยู่นะคะยังพูดยังคุยอะไรกันอยู่ แต่ว่าเหมือนให้สเปซหรือให้พื้นที่อีกฝั่งหนึ่ง นะ Hermit ค่อนข้างที่จะดูเหมือนอยู่ในความเงียบคุณกับเขาเงียบๆใส่กันก็แล้วกันสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เพราะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของความไม่สบายใจ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีก็ได้ มันขึ้นอัศวินถือดาบ อาจจะเผลอพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ขัดใจและทำให้รู้สึกมันไม่สบายใจอะนะ แล้วค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวหรือเปราะบาง แล้วก็คิดว่าอีกคู่หนึ่งอาจจะมีความลับอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไพ่เก้าถ้วย ในบางท่านให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนเข้ามาด้วยนะคะ รักซ้อนหรือว่ามันมีความรู้สึกว่า เรายังไม่ได้อยากที่จะ เราอยากเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะหรือเขาเองก็ด้วยนะคะเก้าถ้วยเป็นช่วงเวลาของการรักตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ต่างคนต่างเงียบใส่กันนะคะประมาณนี้เนาะพลังงานที่เด่นก็คือราศีกันนะคะ แล้วก็ราศีมีนเด่นนะคะโอเค เนี่ยเจ็ดไม้เท้ามันมีการ กล่าวโทษอะไรกันหรือเปล่าเห็นไหมมันไพ่การลงโทษหรือว่ามีการในเรื่องของการหึงหวงอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เกิดสเปซหรืออะไรแบบนี้ฮะ <coughs> ขึ้นได้ทีนี้ เรากลับมาดูใน คนโสดนะความสัมพันธ์ของคนโสด <laughs> คนโสดในบางท่านก็อาจจะ โสดก็คือโสดก็ยังไม่มีความสัมพันธ์ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะมีนกรกฎพิจิกว้าวเด็กถือเหรียญมาใบแรกเลย มีคนมาขอความรักอะไรคุณหรือเปล่าเนี่ยไพ่จะติด เดอะซันว้าว ไพ่ห้าถ้วย อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เหมือนอาจจะเจอกันในงานรื่นเริงหรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือเขาคนนี้ อยู่ในวงสังคมของคุณนั่นแหละนะอยู่ในวงการงานอะไรของคุณแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูเป็นคนที่ดูโดดเด่นอะไรประมาณนี้หรือตัวคุณเป็นคนที่โดดเด่นก็ได้แต่ตัวของคุณเองอาจจะมีความหลังอะไรบางอย่างที่มันยังลืมไม่ได้นะคะ เนาะ เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะดูสับสนแล้วก็ มีการห่างความสัมพันธ์นี้ไป อาจจะมีคนมาแบบเหมือนทำท่าจะชอบคุณก็ได้ แต่ตัวของคุณเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัดสินใจว่ามันก็เป็นเพื่อนกันดีกว่านะคะเพราะอาจจะ ยังไม่ชอบอะไรแบบนี้ก็ได้ ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่ามัน เหมือนมีอะไรบางอย่างที่อาจจะยังไม่เข้าแก๊ป <laughs> ยังไม่เข้าแก๊ปแล้วคุณกับเขามันมีอะไรที่อาจจะดูขัดแย้งอะไรกันแบบนี้ก็ได้ นะคะก็เลยเป็นเพื่อนดีกว่า เป็นเพื่อนดีกว่า เพราะว่ามันขึ้นไพ่3ถ้วยเนาะ อ่ะประมาณนี้ สำหรับคนโสดนะ คนโสดก็อาจจะยังโสดต่อไป เพราะว่าเราก็อ่ะฮะ ก็เมื่อใดที่ไม่โสดแล้วมันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถูกต้องไหม <laughs> หรือบางคนยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นความสัมพันธ์แบบไหนก็ คุณก็สามารถที่จะดูควบคู่กันไปได้นะคะโอเค พลังงานราศีตุลเด่นนะคะมีอันเดียวหมอน้องอ่านเฉพาะอะไรที่เด่นๆแถมให้หน่อยก็ได้อันนี้พฤษภกันมังกรนะคะ สำหรับ คนโสด เนาะ ราศีที่อาจจะเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณหรืออะไร ประมาณนี้ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวหมอน้องให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณลูกดวง นะคะขอบคุณลูกดวง เก่าๆด้วยที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ การกดติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กันให้ด้วยนะคะโอเค แล้วก็อย่าลืมหมอน้องมีช่อง TT นะคะ ก็คือ TikTok นะ ลองเข้าไปดูก็ชื่อเดียวกันกับที่อันนี้แหละ เนาะ มีคนติดตามอยู่ 30,000 กว่านะ มันจะมีช่องที่คล้ายๆกันอันหนึ่งของหมอน้อง ซึ่งอันนั้นไม่ใช่นะเราเข้าไปดูอีก มันจะต้องมีแอดด้วยอะไรด้วยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของหมอน้องนะคะ <laughs> โอเคลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยค่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ